ก็สวัสดีครับท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องลุงพล นะครับว่า เหตุการณ์ณปัจจุบันนี้เป็นยังไง ตอนนี้ผู้ร้ายของเราเนี่ยก็เริ่ม ร้อนตัวแล้วนะครับ ร้อนตัวร้อนรน นะครับ ตอนนี้ ทางตำรวจท่านก็ตีวงแคบเข้ามาแล้ว ใกล้แล้วใกล้จะออกหมายจับแล้ว นะฮะ ก็ดูพฤติกรรมของคนร้ายครับ ตอนนี้ก็ ออกสื่อต่างๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์เต็มที่ <laughs> แต่ดูแล้วก็คงจะไปไม่รอดนะครับ จริงๆ คนที่รอลุ้นอยู่ก็ลุ้นต่อไป ท่านผบตรบอก นะฮะ เขาฝากบอกถึงผู้ร้าย ถ้าหนีไม่ไหวเหนื่อยไม่ไหวแล้วก็ให้เข้ามา กอดเข่าคุยกัน นะฮะ อันนี้เป็นการสื่อถึงผู้ร้ายอย่างชัดเจนนะฮะ เพราะว่าท่านผบตรท่านก็น่าจะรู้แล้วล่ะ ว่าผู้ร้ายคือใคร นะฮะ ท่านผู้ร้ายคือใคร ตอนนี้ก็นอนไม่หลับหรอก เชื่อผมเถอะ ยังไงก็นอนไม่หลับ คิดอยู่อย่างเดียวอ่ะ กลัวคุก คือจริงๆแล้วเนี่ย ลุงพลเนี่ยแกมี เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าพลังจิต พลังจิตของแกที่สามารถสร้างอาณาจักรได้ขนาดนี้เกิดจากพลังจิตนะครับ ตามธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไปทุกคนมีอยู่แล้ว คือเกิดมาจากความกลัว พลังจิตเนี่ยเกิดมาจากความกลัวนะครับ คือมันจะมีแรงผลักดันอะไรสักอย่าง ซึ่งออกมาจาก ร่างกายเนี่ย ให้สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะฮะ ความกลัวไง คือลุงพลเนี่ย แน่นอนล่ะ เขาคงจะ ไม่รู้ทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรกับน้องชมพู่นะ จนถึงแก่กรรมหรือว่าเสียชีวิตไป ทีนี้ก็เกิดความกลัว ความกลัวเนี่ยจะสร้างพลังจิตชนิดหนึ่ง ซึ่ง หลั่งออกมา จากสมองเนี่ยนะ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้น จากข้อกล่าวหาต่างๆนะฮะ นี่คือ วิธีการทำโจร